ได้ข้อสรุปคือ มีการมติที่ประชุม ไม่วันนี้เป็นการชี้แจงเนาะว่าเขาจะประชุมใหญ่สามัญประจำปีวันที่ 3 กันยายน ซึ่งที่ผ่านมาทางสมาคมไม่ได้จัดการประชุมใหญ่เลย พอเกิดปัญหาก็มีชี้แจงก็เลยเกิดปัญหาเกิดขึ้น โดยที่วันนี้สมาคมเนี่ยทำข้อมูลไม่ชัดเจน แต่ผมก็ชี้แจงให้ชาวบ้านฟังว่าจะมีการประชุมใหญ่วันที่ 3 สิงหาคม ซึ่ง 3 กันยายนโทษทีครับ 3 กันยายนซึ่งท่านรองอัยการจังหวัดจะเข้าร่วมประชุมด้วย ชาวบ้านก็เกิดความภูมิใจว่า แต่ว่าก็ขอฝากการบ้านให้ทางสมาคมอ่ะรายรับบัญชีรายรับรายจ่ายแต่ละรายอ่ะให้นำมาด้วยไม่ใช่จะนำ บัญชีที่คงค้างของชาวบ้านที่ยังไม่จ่ายเงิน ก็มาเป็นข้ออ้างว่าไม่สามารถเงินหมุนเวียนในการจ่ายค่าศพได้ ซึ่ง แล้วก็ ที่ผ่านมาปี 2566 ก็มีรายได้ประมาณ 4 ล้านบาท ซึ่งเงินไปไหนไม่มีการประชุมไม่เคยชี้แจง ซึ่งวันที่ 3 กันยายนจะมีการชี้แจงประชาชนก็รับทราบจะเข้าร่วมประชุมโดยที่ทางที่ว่าการอำเภอสูงเนินนะครับ ก็จะจัดประชุมที่นี่ประชุมใหญ่ที่นี่ทางอำเภอแล้วผมกับผมปลัดอาวุโสแล้วก็ท่านรองอัยการจังหวัดจะเข้า2 คนเป็นผู้สอดส่องด้วยครับ
แต่ดูเหมือนว่าวันนี้ชาวบ้านมาแล้วไร้ร่องรอยขาดความหวัง
ใช่ครับ
คือ
ก็
การจะมีผลต่อการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ครับมันต้องไปคุยในที่ประชุมใหญ่เท่านั้นคือการมาคุยในวันนี้มันไม่สามารถแก้ปัญหาได้เลยเพราะว่ากฎหมายบอกว่าการดำเนินการของสมาคมต้องดำเนินการในที่ประชุมใหญ่จะแก้ข้อบังคับฉะนั้นแต่วันนี้ถามว่ามันได้
ใช่
ได้อะไรไม่ได้
อะไรไหมมันได้อย่างนี้ว่าชาวบ้านได้รู้ว่าได้มีความหวังและแน่นอนว่าจะมีการประชุมใหญ่เพื่อแก้ไขเปลี่ยนแปลง สมาคมนี้
ใช่ครับ
ซึ่งจากการสอบถามตัวประธานแล้วอ่ะ2 ปีไม่เคยมีการประชุมเลย
ใช่
แล้วก่อนหน้านี้ประชุมจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ วันนี้ผมว่าเป็นนิมิตหมายดีนะที่ชาวบ้านได้รู้ขั้นตอนของการดำเนินการของสหกรณ์ของสมาคมว่า ต้องมีการประชุมใหญ่
ในส่วน
มาที่สหกรณ์การเกษตรสูงเนินก็เลยไปเป็นฌาปนกิจนี่คือเหตุผลเหมือนเป็นสวัสดิการอันนี้ในแง่ของการปกครอง
ในส่วนของ คนหนึ่งถือสองใบฮะ
ในแง่จิตใจท่านคิดว่าปัญหาตรงเนี้ยมัน จะทำยังไง
มันต้องแก้ปัญหานะครับเพื่อเข้าที่ประชุมใหญ่ ก็จะคุยกันคุยทุกประเด็น ผมก่อนวันที่ 3 กันยายนเนี่ยผมจะไปดูสมาคมเรื่อยๆในฐานะ เป็นผู้สอดส่องไปสังเกตการณ์ว่า มันจะมีข้อบกพร่องหลายประการเมื่อกี้ที่ไม่สามารถตอบปัญหาชาวบ้านได้
ใช่
เช่นรายรับกับรายจ่ายไม่สัมพันธ์กันบางราย ส่งมา 20 กว่าปี พอพ่อตายก็ไม่รับเงินเลย แล้วเอาเงินไปจากไหนทำไมไม่เอากำไรจากปีที่แล้วมาหมุน แล้วก็เจ้าหน้าที่มี2 คน เงินเดือนคนละ 50,000 ก็ซึ่งมันมากซึ่งชาวบ้านก็ไม่พอใจ
เขาอ้างได้ไหมครับว่าเงินที่ไม่มีจ่ายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นประชาชนที่คงค้างแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะที่ถูกโกงไป
โกงไป3 ล้าน 8 ครับ
เขาที่อะไรคือค่ะ
3 ล้าน 8คือคนละประเด็นคือเป็นการฟ้องไปทางศาลแล้วใช่ไหมครับท่านอัยการครับ
เป็นคือตัวผู้ความในคดีจะเป็นตัวสมาคมกับตัวพนักงานบัญชีที่ยักยอกไป
เท่าที่ดูผลการสรุปที่ทางเทศบาลตรวจสอบมาตั้งแต่วันที่
แต่ ฟ้องผิดนะ
25 ถึงสิ้นเดือน
ครับ
ดูเหมือนว่าการทำงานของคณะกรรมการเนี่ยผิดระเบียบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงบดุลการเรียกประชุมการชี้แจง
ใช่ครับ
ณวันนี้ถ้าสมมติว่าสมาชิกทั้งหมดลงประชามติเรียนถามท่านอัยการว่าสามารถฟ้องคณะกรรมการ ทำงานในคดีอาญาที่คุณยักยอกคุณผิดพลาดมันเลยทำให้เราเจ๊งได้หรือไม่
คืออันนี้เดี๋ยวต้องตอบก่อนว่าเรายังไม่รู้รายละเอียดนะครับว่าเงินนี้มีเท่าไหร่ มันหายไปจริงไหมอันนี้มันต้องดูวันที่3 กันยาอันนี้พูดตรงๆนะครับ
อัยการครับอีกคำถามหนึ่งครับ ที่38คนที่ฟ้องนะฮะที่ สมาคมฟ้องมาผู้ฟ้องเนี่ย บอกว่าเป็นประธานแต่ ในตัวตนจริงๆเขายังไม่ได้ acting นี่ฮะยังไม่มีกฎหมายรับรองเขาเลยฮะ มันจะเป็นการแก้เกี้ยวแบบฟ้อง แกล้งฟ้องผิดแล้วเสร็จแล้วก็ยกฟ้องกันไปเนี่ยฮะ
คืออันนี้ครับที่อัยการทราบนะครับก็คืออัยการไม่เป็นอัยการเป็นอัยการคุ้มครองสิทธิ์ไม่ใช่อัยการจังหวัดสีคิ้วไม่ได้ทำคดีอาญาแต่ที่จากการตรวจสำนวนเบื้องต้นนะครับเนาะทราบว่า
ครับ อ๋อ
ปัจจุบันนี้คดีนี้อยู่ในขั้นตอนของการทำคำพิพากษาแล้วของศาลซึ่งศาลจะตัดสินในช่วงประมาณตุลาปี 67คือมันตอนนี้มันอยู่ในชั้นการทำคำพิพากษาแล้วครับที่จากการสอบถาม
อ๋อใช่
ท่านอัยการเจ้าของสำนวนนะครับ
แสดงว่าการฟ้องก็เป็นไปตามกฎหมายไม่มีการโมฆะเพราะว่าคุณวิรักศักดิ์เนี่ย
คืออัยการฟ้องเนี่ยมันเป็นอำนาจของพนักงานอัยการฟ้องครับส่วน
ก็ ไม่ให้บ้านเกิดแต่เป็นเมืองนอนคือผมเห็นแววตาแต่ละคนวันนี้ก็คนเรามีความสุขหรือความทุกข์นะครับก็ดูออกแล้วผมก็อยู่เคียงข้างชาวบ้านตลอดแล้วผมก็จะเป็นกำลังใจชาวบ้านทุกมิติช่วยชาวบ้านทุกประเด็นนะครับในส่วนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบถูกโกงถูกอะไรเงี้ยซึ่งยังไม่ตัดสินว่าโกงหรือไม่โกงหรือว่าต้องเขาชี้แจงใหญ่วันที่3
นั่งฟังเมื่อสักครู่ท่านคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับสมาชิกกับฌาปนกิจน่าจะเป็นแบบไหนคะโดยส่วนตัว
ก็ในส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอฟังคำตอบในวันที่ 3 กันยายนนี้เนาะเพราะว่าจะมีการประชุมอีกรอบหนึ่งประชุมใหญ่นะครับก็ในส่วนตัวนี้เดี๋ยวก็เราก็รอฟังคำตอบของ สมาคมฌาปนกิจกับผู้เข้าร่วมประชุมนะครับครับผมครับ
มาวันนี้ชาวบ้านบอกว่ามาเหมือนไม่ได้อะไรเลยฮะไม่ได้ความกระจ่างไม่มีอะไรเลยตอบไม่ได้เลยจะเป็นการยื้อไหมฮะ
ก็ในส่วนตัวนี้เดี๋ยว
ถ่วงเวลาอะไรเงี้ยฮะ
ในส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องให้ทาง ประธานสมาคมฌาปนกิจเดี๋ยวเขาได้ชี้แจงในวันที่ 3 แล้วกันนะครับครับผมเนาะครับผมขอบคุณมาก